ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเสียงจากสายลม Special นะครับเมื่อช่วงแรกเนี่ยเราคุยกันเรื่องของเทคโนโลยี thin client นะครับหลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าฟังช่วงแรกเสร็จปุ๊บจับรถขับรถกันไปที่ตึก HP เลยไปดูนะครับแต่ต้องบอกว่าเขาปิดวันอาทิตย์นะครับไปวันจันทร์นะครับขับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2ของเราดีกว่าครับกอล์ฟกับอ้ำ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
คุยกันโอ้โหเห็นบอกว่ามีเตรียมเรื่องโซเชียลอะไรมาเต็มไปหมดเลยไม่เหรอ
ผมจะมาคุยเรื่องมนุษย์ยอดมนุษย์ iPhone เย้
ยอมนุ้ยไอโฟน
ใช่เรามียอดมนุษย์ iPhone แล้ว
เขามีแต่ Iron Man Iron Man ที่ตอนนี้กำลังมานะหนังภาคต่อนะเรื่อง
อ่า
Avenger ใช่ไหม
อ่าโอ้โหนี่สาวกเลยนะ
โอ้โห Iron Man สาวกครับผม
ผมอะ Iron Girl
Iron Girl นะครับ
มันน่าจะมีบ้างนะ
มันคืออะไรครับเรื่องของอะไรมนุษย์
ไอ iPhone เนี่ยเป็นมนุษย์
iPhone เป็นคนที่ซื้อ iPhone มากที่สุดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าเป็นคนที่เป็นสาวกตัวคนเก่งของ Apple เลยที่จัดระดับ
ไม่ใช่
มันยังไงอะ
เขาเป็นมนุษย์เอาเป็นคนจีนคนหนึ่งที่พยายามจะบุกป่าฝ่าดงเอา iPhone
ข้ามน้ำข้ามทะเลจากฮ่องกง
ประมาณ ข้ามน้ำข้ามทะเล จากฮ่องกง
ครับ
ไปบุกเมืองจีนครับ
โอ้โหกี่
ไปบุกตลาดเมืองจีน
ทำไมแล้วก็ถือไปสิ 3-4 เครื่องก็ถือไป
แต่เขาไม่ได้ถืออย่างเดียวครับ
ก็ไม่เห็นมีอะไรไปเลย ฮะ
เขาไอโฟนพันรอบตัวครับพี่
ฮะ
ถามจริง
จริงครับ
พันรอบตัว พี่ว่า iPhone มนุษย์เราเนี่ยขน iPhone
พันได้กี่คนได้กี่เครื่อง
ได้เท่าไหร่
ถ้าเป็นผมเนี่ยอย่างมาก
พี่พก iPhone เนี่ยถือไปได้กี่เครื่อง
อย่างเก่งอ่ะห้าเครื่องก็โอเคแล้วล่ะเสี่ยงจะตาย
ห้าเครื่องอ้ามากี่เครื่อง ถือไปเลยนะ
ฮะ สัก20เครื่องก็เต็มกลืนแล้วพี่
ครับ20เครื่องเลยเหรอ
อืม
นี่เอาไปทำอะไรไปขายใช่ไหม
เต็มกลืนแล้ว
อ่า
เอาไปขายแล้วสมมติเราเอาลันรอบเข้าประเทศเนี่ย
อ่า เผอิญเขาเอาไปแค่94เครื่องครับ
94 เครื่อง
94 เครื่อง
ต้องร้องคุณพระ
โอ้โหเอาไปยังไงงงแบกใส่กระเป๋าไป
เปล่าครับเขาเอาพันรอบตัว
ครับ
อืม
ใช้ตัวทั้งเทคนิคของเขาดีมากนะ
อือฮึ
อืม
มีการพันเหมือนในชุดเกราะเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นชุดเกราะเลย
คือมันเขาผ่านด่านยังไงดีวะยังงงคือ
อืม
เขาไม่ผ่านด่านไงพี่
มันไม่มีเครื่องจับติ๊ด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 อะไรอย่างงี้ไหมเหรอ
คือแค่ลงมาปุ๊บก็โดนจับแล้ว
ครับ
เหรอไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงเรื่องราวของคนจีนท่านเนี้ย
รายละเอียดนี่ก็คือเป็นยังไงครับน้องอ้ำ
ฮะ
ก็หนุ่มจีนรายนี้นะครับไปที่ประเทศฮ่องกงบินไปเพื่อซื้อ
ครับ
iPhone และก็นำกลับมาขาย
อืม
อย่างที่พี่เขาว่าจำนวน 94 เครื่อง
อือหือ
แล้วก็ในช่วงที่กำลังจะเดินผ่านตมของจีนเนี่ยแหละครับ
ครับ
ในคิดดูว่า 94 เครื่องน้ำหนักจะขนาดไหนในการก้าวขาเดินก็รู้สึกว่า
เก้า
มันผิดปกติ
มันก็ต้องผิดมนุษย์มนาเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเดินแปลกๆไหนมาขอค้นตัวหน่อยเพราะปกติเวลาเราเข้าเมืองเนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
ผู้ชมที่เคยไปต่างประเทศแล้วกลับมาก็พอจะทราบเขาจะเอากระเป๋าสแกนแต่ตัวจะเดินผ่านออกไปข้างนอกเลย
อืม อ่า ใช่
อันเนี้ยมันก็เลยไม่โดนผ่านก็เขาก็ต้องมาตรวจสอบ
เอาเดินคือคนนี้เดินผิดปกติมนุษย์เขาเดินกันก้าวฉับฉับฉับไม่ค่อยๆเดิน
เพราะรู้สึกว่ามันเดินผิดปกติ อ่า อ่าไอ้นี่ทำไมมันช้านะ
อันนี้ก็เป็นไอรอนแมนไง
ปึ๊
อ่
ดอ๋อเหรอ
มันต้องหนักไงมันต้อง
า
เดินแบบหุ่นยนต์
คิด
อ่า
ตึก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 
อ๋อ ก็เลยโดน
ก็เลยไม่รอด
เป็นผมเนี่ยผมเนี่ยอยากจะแนะนำจริงๆผมนั่งรถเข็นดีกว่าแล้วให้เพื่อนคนเข็นถูกว่า
มันไปคนเดียว
ไม่
อ๋อ
คือจริงๆถ้าถึงเข็นเนี่ยผมก็ไม่รอด
ทำไมอ่ะ
อ่ะพี่ลองคิดดูว่ามันจะมีเสียง
โคแกกโคแกกโคแกกกึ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 ก
อ่า
แล้วนั่งอันนี้เขาพันรอบตัวหมายความว่า
ครับ
ครับ
ข้างหลังอ่ะ
ก้นด้วยเหรอโอ้โห
พี่นั่งทับ iPhone ไม่ได้นะ iPhone งอนะ
เราก็พันขาพันอะไรใส่ชุดให้มันดีๆตัวอ้วน
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือ
ครับ
ไม่มีกล่องนะ
ไม่มีกล่อง
นี่พันแต่ตัวอุปกรณ์
ครับ
อย่าลืมนี่พันแต่ตัวอุปกรณ์
อ๋อ ใช่
iPhone แล้วกล่องจะไปหายไหน
เขาก็ทำแบนๆแบนๆไว้ไง
เออ
ทำแบนๆไว้
กล่องเขาอาจจะทิ้งไปที่นู่น
เออ
แต่เรื่องของเรื่องทำไมไม่ไปซื้อคือต้องหิ้วจากฮ่องกงไปจีนจีนเขาไม่ให้ขายเหรอ
เออ
เออพี่ก๊อฟเขาไม่ขายเหรอครับจีน
ครับ
จริงๆเขาไม่ขายแต่ว่าราคาครับราคาในส่วนหนึ่งก็คือราคาอาจจะสูงกว่า
อ๋อ สูงจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
Apple เนี่ยที่จีนเนี่ยเยอะมากนะส่งมาขายที่เมืองไทยเต็มไปหมดเลยตลาดแถวเชียงรายอ่ะ
แต่เป็น Apple Android นะ Apple Android
ไม่ใช่
<laughs> เรารีบป๊อป
เออ
ที่กินเนี่ยกินอร่อยด้วยนะ Apple เนี่ยนะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้มุกใช่ไหม
มุก มีทั้ง
ฮะ
Apple องุ่นสาลี่มาจากเมืองจีนเต็มไปหมดเลย
มุกอ่ะ อันนี้โอเค อันนี้เป็นผลไม้
ครับผม
แต่เรื่องจริงของผมคือผมเห็นเลย Apple Android ชัดๆเลย นะฮะ
ครับผมก็นะอ๋อแล้วคือที่เมืองจีนอาจจะแพง
ฮะ
พ่อหนุ่มหัวใสคนนี้เลยคิดว่าไปฮ่องกงเนี่ยเป็นจริงๆเขาเป็นส่วนเดียวกันนะ
ฮะ ครับ
อ่า
เพื่อที่จะขนมาขายในราคาที่ได้กำไรมากกว่า
อืม ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าขนมาตั้ง94โอ้โห
94เครื่องคิดดูว่าถ้าเครื่องละ
เป็นยอดมนุษย์ iPhone
สุดยอด
20,000
นะครับ
ล้านแปด
1.8 ล้านเหรอ
เกือบ2 ล้านอ่ะ
ถ้าขนเข้ามานี่รวยเลยนะครับแต่ว่าโดนจับเสียก่อน
ก็ ครับ
ซึ่งก็ไม่แนะนำนะครับบ้านเราก็ไม่ควรนะครับตม.บ้านเราเขาก็มีเครื่องตรวจมีตัวไม้
ฮะ ครับ
โอ้ย
สแกน
ไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้าขนแล้วครับเพราะว่าช่วงนั้นจำได้ไหมข่าวที่บอกตอนว่า
ครับ
iPhone ยังไม่เข้ามาขาย
อ่า
อืม
ไปลุยจับมัมคอง
มี
มีไปจับมัมคองเต็มหมดเลย
อืม อืม
คำถามคือทำไมจับแต่ iPhone แล้วยี่ห้ออื่นไม่จับอ่ะ
อ๋อมันดังไงดังมันดัง
จริงๆผมก็ไม่อยากจะซื้อเครื่องหิ้วซื้อเครื่องศูนย์เนี่ยผ่อน 0%อีกต่างหาก
นะครับ ครับ อืม
หามีรับประกันอีกต่างหาก
ครับผม
จำได้ไหมครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการส่งมาจากที่ไปรษณีย์ไทย
อ่า
ฮะ
ก็เหมือนกันอย่างที่เราแนะนำว่าทำไมไม่ซื้อศูนย์บริการล่ะครับ
อ่า
อืม
หลายคนซื้อที่ราคาผมเคยแนะนำว่า
ถูกต้อง
อย่าไปคิดที่ราคาอย่างเดียวครับ
ครับ
เพราะว่าปัญหาคือคุณซ่อมไม่ได้
ใช่
ครับ
ก็
คุณทำ
คุณถามว่าวันนี้ใครซ่อม iPhone เป็นบ้างซื้อมาอ้ำซ่อมเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
ต่อให้คนเก่งเซียนไงคุณไม่มีอะไร spare part หรอกครับ
ใช่ครับ
อืม
คุณจะต้องไปร้านอยู่ดีถามว่าร้านแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งร้านปิดหนีคุณล่ะครับ
ครับ อืมคือคนไทยเป็นอย่างนี้เขาเห็นอะไรที่คำว่าเซลล์หน่อยถูกกว่า
อืม ถูกกว่า
20% ไม่ถึง 20% หรอกผมว่าถูกกว่าประมาณสัก 10%
10% ก็เอาแล้ว
รู้สึกเนื้อเต้นละโอ้โหฉันได้ของถูกแล้วเป็นไงนะครับผมว่าจะไปโทษการขนส่งอย่างเดียวไม่ได้หรอกมันอยู่ที่คุณ
ครับ อืม ใช่ครับ
ถ้าคุณเนี่ยไปซื้อที่เครื่องศูนย์ผมว่าไม่มีปัญหาเขาเคลมอะไรได้ด้วยที่นั่นจบ
อืม
ใช่คุณต้องคิดก่อนว่าถ้าคุณซื้อเครื่องหิ้ว
ฮะ
นะครับปัญหาที่คุณจะเจอคือ ความมั่นใจ
อืม
คำปรึกษา
ใช่
วันนี้เราถามว่าถ้าเกิดเราซื้อเครื่องกับที่มีศูนย์บริการเราโทรไปปรึกษาเขาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถูกต้องครับได้ครับ
ได้ไหมครับ โทรไปปรึกษาสมมติเราไปซื้อเครื่องหิ้วมาโทรไปปรึกษาไม่ทราบว่าเป็นนะฮะ
เขาแค่เช็คหมายเลข serial ก็ไม่โผล่แล้วไม่มีแล้วเอาจริงหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
มาจากประเทศไหนครับพี่
มาจากนู่นน่ะปาปัวนิวกินีนะฮะส่งมา
ไหนๆก็พูดถึงโซเชียลกับ iPhone
ครับ
แล้วมาต่อดีกว่าว่าข่าวของ iPhone กันดีกว่าในโซเชียลตอนนี้ที่กำลังฮิตมาก ใครที่ซื้อ iPhone 6
ครับ
เตรียม
น้ำตาจีไหลเลย
อาจจะต้องควักกระเป๋าอีกรอบหรือเปล่าเพราะมันจะมี iPhone 6s
iPhone 6s
เอาจริงป่ะ
มีข่าวมาอีกแล้ว
นะ
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
เรียกว่า
iPhone 6s
ซึ่งก็บอกว่าจะเปิดตัวกันยานี้
อืม
มันดียังไง
ข่าวลือดีไม่ดีก็คือเขาข่าวลือเขาว่าที่เห็นมาเห็นที่ลือนะ
อ่า
ว่าจะมีแรมเพิ่มเป็นจาก1กิกเป็น2กิก
อือหือ
ครับฮะพี่ Android เข้าไปสี่แล้ว
อันนี้
Android เป็น4กิก
Android ไปสี่แล้วพี่
แล้ว iPhone บอกว่าดีใจมากที่จะจาก
เปิดตัวใหม่
1กิกไป 2กิกคุณทำอะไรที่ให้มันแบบว่ารู้สึกมากกว่านั้นหน่อยได้ไหม
ควรจะดีใจใช่ไหม อ้าวผมมี dual lens ให้
เอา dual lens เหรอโห
มีเลนส์2อัน
แล้ว Android อ่ะมีเลนส์มากกว่านั้นเปล่า
ไอ้ดาวมีตั้งนานแล้วครับ HTC
อ๋อเหรอ มีตั้งนานแล้วนะ
<laughs> ก็คือแต่มันความตื่นตาตื่นใจมากอ้าว
โอ้ โอเคโอเค
ถ้าพี่ยังไม่พอมีข่าวลืออีกอันหนึ่งก็คือ
ครับ
iPhone จะเปิด iOS เวอร์ชัน9มา
เวอร์ชัน9เหรอทุกวันนี้ยังไม่กล้าอัปเดต8เลยครั้งเดียวอัพไปแล้ว
ดียังไงพี่
hang เลยอ่ะนะครับอันนี้ต้องเรียนคุณผู้ฟังตรงผม hang เลยจริงๆก็
เพราะพี่กินไฮเนเก้นบ่อยไง
แล้ว ใช่ใช่
พี่ต้องกินพวกอาซาฮีมันจะไม่แห้ง
ครับผมโอ้โหนะเราเดี๋ยวเราดื่มเราก็ไม่ใช่เรื่องนู้นนะ
<laughs>
ก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีเครื่องผมอาจจะมีปัญหาครับอันนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับ
ไม่ใช่เครื่องพี่คนเดียวครับผม2เครื่องก็เป็นครับพี่
เป็นเหรอ
iOS 8 นี่ผมมุ่งตรงนะ
ต้องมาเป็น8.1ถึงหาย
ต้องเป็น 8.1 ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ 8.1 ก็ยังมีอีก
เดี๋ยวรอ9ดีกว่าไหม
คือจริงๆต้องบอกเลยตรงนะว่าวันนี้รู้สึกว่า
ครับ
จากความประสบการณ์นะ
ครับ
ครับ
7เนี่ยถือว่าโอเคนะ
โอเคนะ
ระดับหนึ่งถือ
เจ็ดดีดีดีนะครับ
ดีแต่ว่าก็ยังมีบั๊กบ้างนิดหน่อย
อืม
8นี้ ดูดีขึ้นแต่บั๊กเยอะไปหน่อย
ฮะ
อืม
นะต้องเรียนตรงนะครับอันนี้
ก็อะไรนะ iOS 9 iOS 9 ก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของอะไรบ้างครับ
เราพูดความจริงนะ
มีทั้งในเรื่องของตัวบั๊กที่แก้ไขใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่ายังเป็นข่าวลือเหรอ
ก็ยังเป็นข่าวลือครับ
เป็นว่าจะออกมาเริ่มให้ทดสอบ
จะฮะใช่
ครับผมคิดว่าน่าจะมีช่วงไหนอะ
ว่า
ประมาณ
เขาบอกว่ายังไม่กำหนดนะ
น่าจะ
ครับ
แต่ก็มีคนที่จริงๆก็ต้องบอกไม่ใช่ทาง OS เขา
ฮะ
ฮะ
เรียกว่า Apple ไม่ได้พูด
ส่วนใหญ่ถ้าซอฟต์แวร์ของ Apple จริงๆอ่ะมักจะมาประมาณมิถุนาไอ้ยประมาณมีนาพูดผิดประมาณมีนาใช่
ครับ
เขาก็บอกว่าตัวนี้จะประกาศตัวข่าวจากข่าวแล้วกัน
ครับ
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 คาดว่าจะเปิดตัวในงาน งานของทาง Apple นะครับเดือนมิถุนา
ครับ
ฮะ
WDC หรืออะไรนะชื่อ
อ่า
WDC ใช่ไหม
WDC ที่มักจะเป็นเกี่ยวกับงานพวกซอฟต์แวร์ช่วงนั้นนะครับช่วง
อ๋อ
ของ Apple
Apple
นะครับ
นี่ไปมาประจำทุกปีป่ะเนี่ย
ดูข่าวครับที่เขาชอบมาเปิดตัวตอนเที่ยงคืนเนี่ยพี่
ดูข่าวเหรอ ผมเนี่ยไปผมติดตามเลยผมติดตาม
ผมต้องนั่งเฝ้าว่าต้องนั่งเขียนข่าวตอนเช้า
พี่ไปไหนครับ
W คล้ายๆกันนะครับ
อ่า
WBF ที่แบบมีการแข่งขันมวยปั้มนะ
อ่ะ
ใช่ไหม W เหมือนกันเปล่า
ไม่ใช่ละนั่นมัน WWF ละ
นี่ทุ่มเลย WW มันนะสนุกใช่ไหมเนี่ย
เราผมว่าเริ่มไปไกลกันเนี่ย
ไปไกลนะพูดถึงเรื่องของ
มาถามว่ามีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆบ้างจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่า
ฟีเจอร์
Apple ไม่ได้บอกแต่มีเด็กหนุ่มคนนึงที่เป็นเหมือนกับ
ครับ
developer เขาบอกโชว์ว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะคาดการณ์ว่าหนึ่งวิธีการปิดแอปทุกทีเราปิดแอปยังไงครับพี่โบ
อืม ครับ
ปิดแอปยังไงผมก็กดค้างไงแล้วก็แล้วปิดที่แอปแล้วเมื่อสไลด์ขึ้นไป
แล้วก็ปิดทีละแอปถูกไหม อันนี้ เขาก็บอกเลยเขาสามารถปิด ทุกแอป
ทั้งหมดเลยเหรอ
พร้อมกัน
โอ้โห
ด้วย double click อะไรเงี้ย
หา อยู่เนี่ยหาอยู่
หาอยู่ใช่ ไหม
หาอยู่
triple click เออ
แต่ว่าจริงๆถามว่า Android ก็ทำหมดแล้วนะ
ทำไปหมดแล้ว
ทำไปหมดแล้ว
คือ
ครับ
ถ้าไปดู Android เนี่ยเขากดทีเดียวเขาก็ล้างโปรแกรม
ล้างเครื่องหมดแล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ฟังนะครับก็มีสาวก Apple อย่าโกรธกันเราพูดความจริงนะเดี๋ยวโกรธกันค่อยหลังไมค์นะครับค่อยมา
ครับ
กดกันก็ส่งข้อความมาด่าผมได้
อ๋อ Android นี่เขาทำกันไปหมดแล้ว
หมดแล้ว อีกอันนึงไอเรื่องของไอตัว
ครับ
UI ไอคอนเนี่ยอยากจะปรับให้สวยๆหน้าตาน่ารัก
อืม ครับ
อย่างถ้าเป็น Android จะทำได้เลย
ทำได้เลย
Apple นี่คงที่ไว้ถูกไหม
อือหือ
ล่าสุด iOS 9 คาดว่าจะทำได้เหมือนเขา
คาดว่าจะทำได้ คุณช้ากว่าเขาไป2 step หรือเปล่าหรืออะไรยังไงฮะ
ใช่ไหมครับน้องอ้ำมี2อันนี้ที่ฟีเจอร์ที่เด่นๆนะ
อืม
ครับผม
นอกนั้นก็ยัง
ยังธรรมดาอยู่
ทำยังคืออันนี้เป็นต้องเรียกว่าก็ไม่ใช่ความจริง
อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันข่าวลือจากเด็กคนหนึ่งที่เป็น
ยังเป็นข่าวลือ ครับ
อ๋อ
developer นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเขาอาจจะแบบอาจจะล้อเล่นก็ได้นะเ
เอ
อืม
หมือนไปเห็นแบบว่าอยากจะให้
อ ครับ
ไอเดียที่อยากจะได้จาก Apple
อืม อืม อืม
เอาข่าวที่เป็นจริงดีกว่าพี่โบ
ครับ
อืม
ข่าวเป็นจริงเลยเกี่ยวกับ Microsoft ดีกว่า
อืม
มีข่าวอะไรครับ
ก็อย่างที่บอกเมื่อครู่เราคุยถึงเรื่อง Apple Android ไหนเลยจะไม่พูดถึงเรื่องของ
อืม
Microsoft กันบ้าง
อืม
นะครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นข่าวเศร้านิดๆนะฮะข่าวเศร้านะครับผม
ทำไมครับ Microsoft
Microsoft
ขึ้น license เหรอฮะ
ขึ้นอะไรไม่ใช่อย่างนั้นยิ่งกว่านั้นอีกนะเขาบอกเลยหัวข้อเลย
ยิ่งกว่านั้นอีก
Say goodbye to Windows Server 2003
อ๋อ say goodbye
โอ้
Say goodbye
อ๋อ
ไปซะแล้ว
อ้าวก่อนหน้านั้น Windows XP ไปแล้วเมื่อปีแล้วคือหมายความว่าหยุด
ใช่ครับ
support
อืม
ทุกอย่างไม่มีแล้ว support ให้คุณ
ครับ
move ไปใช้ Windows 7 นะครับก็คือไปใช้
ฮะ
Windows 7 บ้าง Windows 8 บ้าง
ครับ
นะครับงวดนี้อันนี้มันเป็นเครื่องที่เป็นพวก PC
Client
Client ธรรมดาแต่งวดนี้มาหนักเลย
หนักเลย
เป็นเซิร์ฟเวอร์ 2003
โอ้แล้วถ้า
โอ้โห
เครื่องเซิร์ฟเวอร์
เกิดออฟฟิศไหนหรือ ผู้ให้บริการรายไหนโอ้โหใช้
น้ำตาไหลเลยตอนนี้เจ้าหน้าที่
เซิร์ฟเวอร์ 2003 สวยเลย
IT ถูกต้องเขาก็จะมีการหยุด support เช่นเดียวกับตัว
ครับ
XP นะครับในวันที่ 14 กรกฎาคมปีนี้
อืม
นะเพราะว่าแต่ก่อนเขาก็ออกมาพูดแล้วล่ะระดับหนึ่งทีนี้หลายๆท่านก็เฉยๆไง
ฮะ
อืม
แต่วันนี้มันใกล้เข้ามาแล้วมันก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
เขาก็จะหยุด support แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าออฟฟิศไหนนะครับผมเชื่อว่าออฟฟิศหลายๆท่านใช้ Windows Server 2003 อยู่นะครับก็ควรจะ
อืม อัปเดตเป็น 2007
อัปเดต เป็น2010 บ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตัว
ควรจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน2012 ไปเลย ขั้นต่ำนะ
อืม
ใช่
ผมแนะนำเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับถ้าเราอัปเดตใกล้แล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวก็จะมีติด
เดี๋ยวมันเปลี่ยนอีก
อืม
จริงๆแล้วผมว่าเราควรจะเป็นโดดไปเวอร์ชันใหม่เลย
ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะรองรับการลงทุนพวกนี้มันลงทุนนานไง
อืม ฮะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอานะขยับขึ้นไปอีกเวอร์ชันนึงแล้วกัน
ครับผม
ควรจะโดดไปเลยครับควรจะโดดไปเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
ครับ
ซึ่งอย่างเราเคยคุยกันตั้งแต่ปีแล้วนะ
ใช่ใช่
ถ้าจำได้ในรายการบอกว่าเราควรจะต้องเริ่มอัปเดตแล้ว
อืม อืม
เพราะไม่งั้นปัญหาที่คุณจะเจอคือเนี่ยฮะ เวลามันไม่คอยท่า
ครับ
ถ้าเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ย
อืม
คุณจะไปขอความช่วยเหลือจาก
อืม
แต่อันนี้ผมขอตั้งข้อสงสัยนะคือจริงๆเขาก็ใช้งานได้อยู่นะครับคุณจะไปรีบให้เขาอัปเกรดทำไมเพื่อจะเอาเงินไปซื้อของคุณเพิ่มเติมหรือเปล่า
ใคร เปล่าครับ
เนาะอันนี้ก็สงสัยกันนะครับผม
เปล่าครับเพราะว่า มันไม่มีวิธีอื่นที่จะขายตัวใหม่
มันเก่า ไม่มีวิธีอื่น ครับผมไม่มีวิธีเออใช่จริงไม่รู้จะขายไงฉันหยุด support แล้วกันคนอื่นจะได้มาซื้ออันนี้น้องแง่คิด
อ่า
แง่คิดคือฝ่ายเราต้องพูดถึงฝ่ายไอที
นะครับผม ฝ่ายที่ค้านเขามี
การตลาดฝ่าย
ฝ่ายไอทีคือ
ว่า
ไอที
คนลงทุนแล้วกัน
เขาลงทุนไปแล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราซื้อเซิร์ฟเวอร์2003มาเพื่อที่กะว่าให้มัน
อืม
run ทำงานแล้วอยู่ดีๆคุณก็มาบอกว่าหยุด support แล้วคุณไม่พูดเมื่อ10 ปีที่แล้วว่าคุณจะหยุด support ใช่ไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ก็ลองดูค่ายอื่นก็ได้ที่เขาอาจจะแบบมี support ตลอดไปใช้ cloud ดีไหมอย่างเงี้ย
อ่า
คือไม่ต้องกังวลแล้วคือ
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะหยุด support หรืออะไรก็แล้วแต่
จะเอา off เอาออฟไลน์ <laughs> End of life
ถูกต้อง
จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตอนนี้คนหันมาเริ่มลงทุนอย่างนี้เราบอก
ครับ
ขยายตัวบนคลาวด์ทำไมเราพูดถึง
อืม
Thin Client นะครับเพราะว่าทุกคนเริ่มสนใจในการก็เรียกว่าการลงบนเครือข่าย
ใช่ ครับ อืม
เวลาแก้ไขหรือการพัฒนามันง่าย
ใช่
ใช่
แล้วก็เรียกว่า มองอนาคตได้ไกล
อืม
เวลาย้ายบริษัทย้ายออฟฟิศก็ไม่ต้อง
ง่ายเลย
เออ
ไปใช้บนคลาวด์ซะ
มีแค่อินเทอร์เน็ตนะ
นะไม่ต้อง
ใช่
ปัญหาปวดหัวเดี๋ยวลงอะไรนะ
อืม
Windows อย่างงี้อ่ะหยุด support อีกแล้ว
อืม
อย่างใช้ Thin Client ก็จบหรือไม่ก็หลักการง่ายเช่าใช้
ครับ
อืม
ไม่ต้องซื้อมาเป็นเจ้าของคุณเป็นธุรกิจคุณซื้อแบบเช่าเลยนะครับแต่ก่อนนี้
solution ใหม่
Dell ให้บริการอย่างนี้เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
มีหลายรายเนอะ
ก็มีทั้งตอนนี้ว่าเป็นธุรกิจทั้ง Dell ทั้ง HP
อืม
ครับ
นะครับที่ให้บริการเหมือนกันเช่าซื้อเช่าใช้นะครับทำ
อืม
leasing ให้เลย
ฮะ
คุณมีแค่บอกว่าคุณจะต้องซื้อกี่ปี
ใช่
อืม
แล้วก็คุณต้องการเครื่องแบบไหนบ้าง
อืม
อืม
นะครับไม่ว่า solution แค่คอมพิวเตอร์นะ solution printer ที่เราเคยคุยกัน
ใช่ครับ
ในการลงทุนอันนี้ก็ทำให้ตอบโจทย์ได้
อืมเช่าใช้ไปเลยคุณอยากจะไม่
นะครับ
support ก็เรื่องของคุณผมถึงล็อต3ปีผมเปลี่ยนเครื่อง
ถึงเวลาเราก็เปลี่ยนอืมไปเช่าตัวใหม่
จบเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แต่เซิร์ฟเวอร์มันก็ลำบากนะแต่ว่า
นะฮะ
ในอนาคตใครจะไปรู้นะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันทางด้านธุรกิจไปไว้บนคลาวด์อยู่แล้ว
ใช่
ทีนี้แหละ
อืม
Microsoft คุณจะหยุด support 2012 คุณจะหยุด support อะไรก็แล้วแต่ก็เรื่องของคุณ
ครับ
นะครับก็อันนี้
อันนี้ก็เป็นอีก solution หนึ่ง
ผมพูดในมุมมองของทางธุรกิจไม่ใช่ว่าเราจะมาเชียร์ฝ่ายเดียวเนาะ
อืม
โอเค
คือต้องมองว่าในการลงทุนเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ
ครับ
ให้เราเลือกดูตามความเหมาะสมใช่
แล้วก็ท่านผู้ฟังเนี่ยที่มีอาจจะมีทั้งเป็นฝ่ายที
อ่า
ฝ่ายที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ
อืม
ครับ
หรือผู้ใช้เนี่ยกำลังจะลงทุนเนี่ยก็มองได้หลากหลายอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราลงทุนทั้งทีเนี่ยเราอาจจะต้องหาอะไรที่ลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด
อืม ครับ
นะครับอย่างที่เห็นว่าทำไม หลังๆเราเริ่มมีคำว่า VMware เข้ามาคุ้นหูมากถูกไหมฮะ
อืม
เรามีเรื่องของ Cloud Computing อย่าง
อืม
ทางบริษัทหลายๆค่ายอย่างต้องบอกว่า Cat เอง
ครับ
ก็ทำในเรื่องของ Cloud Computing เข้ามาด้วย
ใช่
อย่างเงี้ยคือ solution พวกนี้มันโตขึ้นไปเรื่อย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเรายังกลับมาวน loop คือซื้อเซิร์ฟเวอร์มาลงเก็บข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียว
ครับ
มันก็จะทำให้เรากลับกลายไปอยู่คงที่คนอื่นก็ไปไกลหมดแล้ว
อืม ใช่ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องเป็น solution ที่น่าสนใจ
อือหือก็เป็นประเด็นข้อมูลเรื่องราวโซเชียลมีเรื่องอื่นไหม
นะ มีข่าวหนึ่งที่ ผมว่าเริ่มดราม่าเนี่ยโซเชียลมันต้องมีดราม่านิดนึงแหมจะ
อ่า
ดราม่าดราม่ามาม่าอร่อยมาก
ดราม่า อร่อยครับ
ดราม่าไม่ใช่มาม่า
ดราม่า อ๋อ
ข่าวเรื่อง Dry Sticker
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเรื่องเลย
เป็นของใครครับพี่
อันนี้เนี่ยก็นะครับไปอ่านในพันทิปOppo ถูกเลยนะ
Oppo วะ ครับ
อ่าฮะ
ครับแบบก็ คนคุณผู้ฟังแล้วก็พวกเราเนี่ยก็เป็นมนุษย์ในโลกโซเชียลเนาะ
ครับ
ครับผมในโลกในแง่มุมก็ต้องอ่านแล้วก็ต้องมาพิจารณานิดนึง
มันก็
ครับ
พิจารณานิดนึงนะครับ
มีเหตุและผลนะครับเราคุยกันแล้วเรื่องทำไมเราต้องเอาโซเชียลมาคุยกันก็
อืม
อืม
อ่า
มันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับ
วันนี้เราเสพสื่อโซเชียลกันมาก
ถูกต้อง
อืม
เรามีหลายแง่มุมกัน
ใช่โอ้อย่างแต่ก่อนนี้จำได้ว่าอ้ำเคยมาเล่าว่ามีการใช้
สามารถโหลด
ทำสติกเกอร์ของตัวเราเอง
ใช่สติกเกอร์ทำของตัวเราเองได้ครับ
ขึ้นไปบนไลน์ใช่ไหม
บนไลน์เพื่อขายเพื่อแจกหรือว่าใช่
โครงการนั้นนี่โอเคเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยล่าสุดก็คือมีการจัดประกวด LINE Sticker
ใช่
ใน
ครับ
นะฮะ
ส่วนของใครครับ
ก็
Oppo
Oppo นะครับก็รู้จักกันไหมฮะน่าจะรู้จักเพิ่งเปิดตัวมือถืออะไร
นะครับ
ครับ
กันไป
ก็เป็นแบรนด์ดีๆแหละครับก็เป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์ดีๆ
แบรนด์ของจีนแบรนด์หนึ่ง
แบรนด์หนึ่ง นะครับเพียงแต่ว่างวดนี้เขามีการจัดประกวดแล้วก็มีในส่วนของดราม่านิดนึงก็คือ มีการแข่งขันและคัดเลือก
คัดเลือก
อืมคัดเลือก
<laughs> คัดเลือกถูก
คัดเลือกไม่ใช่คัดลอก
ครับก็อย่างนี้ฮะก็คือคัดเลือกประมาณ20คนสุดท้ายที่เอา
ฮะ ผ่านเข้ารอบ
ผ่านเข้ารอบสติ๊กเกอร์ที่ในแง่ของ Oppo
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วปรากฏว่าเขาก็คัดมา3ท่าน
สามท่านสุดท้าย
ซึ่งว่าเป็นสติ๊กเกอร์ที่เข้าตากรรมการมากที่สุดทีนี้ปรากฏว่าอันนี้ผมหยิบมาจากทางข้อมูลของพันทิป .com นะเป็นกระทู้เล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่า
เป็นกระทู้ ที่เขาโพสต์ไว้
เขาโพสต์ไว้แล้วเริ่มเป็นมาม่าดราม่าในโซเชียลก็คือว่า
ครับ
คนที่ตั้งแต่ลำดับที่4ถึงลำดับที่20ตกรอบ
อ่าฮะ
แต่ว่าสติ๊กเกอร์เขาอะถูกนำมาใช้ใน Oppo
อ้าวอย่างนั้นได้ยังไงครับพี่
เขาบอกว่ามีการแบบว่าเอ้ยมันมีการ
มันก็ต้องมีลิขสิทธิ์ของเขาสิครับ
แต่ไม่ได้เป๊ะๆนะคือมีการเหมือนกับว่า
อ่า adapt เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
อะแดปเตอร์เปลี่ยนแปลง
adapt เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับทางนี้เจ้าของเขาก็ไม่ยอมนะเขารู้สึกไม่พอใจว่าทำไม
เขารู้สึกไม่พอใจกับการที่เขาออกแบบไอเดียขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องเลยนะ
อืม
คือทุกคนผมว่าก็มีสิทธิทางปัญญานะ
ครับผม
ครับ
ว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ลิขสิทธิ์ทางปัญญา
แบบถ้าเป็นอันเนี้ยมันออกไม่เชิงลิขสิทธิ์เพราะเขายังไม่ได้จดลิขสิทธิ์
ครับครับ
ต้องแยกก่อนนะถ้าเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนี่ยยังไงก็
ครับ
Oppo ไม่สามารถทำมาได้
ใช่ตอนนี้ครับ
แต่ว่า ยังไม่ได้เคย
ยังไม่ได้จด
ยังไม่เชิงจดเพราะยังไม่ได้ส่งไป
ครับ
ครับ
แต่เขาแค่เป็นออกแบบคือสิทธิทางปัญญาที่เขาออกมารู้สึกว่าเอ้ยฉันออกแบบมาประมาณนี้นะอารมณ์คำพูดหรือ
ครับ
mood and tone ประมาณนี้ ทาง Oppo ก็เลยนำมาประยุกต์ต่อใช้
ครับ
แต่สิ่งที่เราควรจะคุยกันก็คือ
ครับ
Oppo อาจจะต้องถามเขาก่อนไหม
ฮะ
ครับ
ว่าเขา happy ไหมกับการที่เขาจะ ให้เอาไปใช้
คืออย่างนี้มันมีข้อมูลอยู่ตรงหนึ่งที่เขาบอกว่าผลงานที่ได้รับคัดเลือกถือว่าเป็นสิทธิ์ของ Oppo ไง นะครับ
ตอนเขียนหรือเปล่ามีเอกสารหรือเปล่า
มีเขามีแต่ว่าตรงช่องตรงเนี้ยมันอาจจะคือ
ตัวเล็กไปหน่อย
คนที่มาแข่งขันเนี่ย
ไม่ได้อ่าน
ไม่อ่าน
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเล็กไม่ตัวเล็กคนที่เขามาแข่งขันคุณก็ต้องรับทราบด้วยนะครับว่าเขาอาจจะแบบมีพูดแล้วต้องทำความเข้าใจรู้
อ่า ก็เป็นลิขสิทธิ์
ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่แข่งขันนึกว่าเขาจะเอาแค่1ใน3ที่ชนะเอาไปใช้
ของเขา อืม ที่สิบที่ชนะ
อืม
หรือไปปรับแต่ว่าอันนี้มันอาจจะครอบคลุมไปถึง1ใน20
ครับ
ที่ผ่านเข้ารอบจริงแต่ตกรอบ final อย่างเงี้ย
ฮะ
อันนี้ก็คือเป็นดราม่ากันผมก็ไม่รู้ว่า
ครับ
มันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในมุมเราเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับ
อ่ะถ้าในมุมผมมองว่าอันดับแรกก็คือ
ครับ อืม
อย่างที่ผมบอกวิธีการที่ควรจะเหมาะสมที่สุดถึงคุณจะอาจจะให้เซ็นสัญญา
ครับ
อ่า
ครับ
หรืออะไรเนี้ย
ก็
อืม
คุณต้องขอบคุณเขาก่อนไหม
ควรจะมีน้ำใจสินน้ำตรงน้ำใจเขาหน่อยไหมอ่า
อืมอืม
ไม่ต้องให้ก็ได้แต่บอกว่า
ครับ
ขอ
ขอหน่อยนะอันนี้
อ่า
ขอนะ
น้องงานประกวดของน้องนี่ดีมาก
ครับผม
ถ้าพี่จะขอนำไปใช้อนุญาตไหม
ครับ
อืม
อืมครับผม
ถ้าเกิดน้องอนุญาตพี่ก็จะนำมาใช้
อ่า
อืม
ทำให้เป็นลายลักษณ์อักษรสักนิดนึงเป็นทางการหน่อย
ครับ
คืออย่างน้อยเจ้าตัวยัง
เจ้าของได้รับรู้
ได้รับรู้ว่าเฮ้ยของฉันไม่
เออ
เราจะได้เอาไปออก
ออก
เออแสดงว่าครับ
ฉัน จะได้ไปบอกว่าเฮ้ยคนอื่นที่จะมาจ้างฉัน
ฮะ
อืม
หรือฉันจะไปขายในอนาคตหรือทีม
ครับ
ครับผม
artwork เป็นโปรไฟล์อันนี้เป็นฝีมือฉันนะ
ฮะ ใช่
อ๋อ
นี่เป็นสิ่งที่คนทำอยากได้หรือเปล่า
ครับ ใช่ถ้าเป็นผมผมก็ยินดีนะ
อืม
ถ้าเขาจะเอาของเราไปใช้รู้สึกว่าถ้าของเราได้ไปทั่วโลกเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยพูดได้เต็มปากว่านี่คือของเรา
ครับ อืม ครับผม
ก็แบรนด์ก็ต้องควรจะต้องพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขด่วนนะ
ครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่งั้นนะต่อไปคุณจัดงานกิจกรรมอย่างนี้ไม่มีใครมานะ
ครับ
โอ้โหไม่ไหวอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับก็นะครับ
อ่ะ
เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียล
โซเชียล
โซเชียลโซเชียลครับ
นะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่เราจะนำพาแอปพลิเคชันมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ไปดาวน์โหลดกัน
ครับ ครับก็พูดถึงแอปเดี๋ยววันนี้น้องใหม่ตัวเล็กขอพูดก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
ครับผมต
เป็นไงบ้าง
ัวนี้ ผ่านตามาแต่ผมยังไม่เคยใช้
ผ่านตาผ่านใจด้วย
แต่เห็นแล้วอยากใช้มากเลยพี่
เห็นแล้วอยากใช้มากเลยนะ
ใช่ Google Translate เวอร์ชันใหม่
นี่คุ้นๆมากเลยเนี่ย
ปกติปกติเราจะ Translate โดยการพิมพ์เข้าไปทีละตัว
เราทานสเลดทำไมมันติดคอมันอยู่ในคอจะทานทำไมเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ แต่ตัวนี้ปรับปรุงมาตรงที่ใช้ร่วมกับกล้องถ่ายภาพ
อือหือ ครับผม
เพียงแค่สมมุติเราไปประเทศญี่ปุ่นซึ่งไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ครับ
เราเอาตัวเนี้ยไปทาบที่ป้าย แล้วจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเลยสมมุติว่าเราต้องการไปโตเกียว
อืม
มันเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเราไม่รู้ว่ามันคือโตเกียวเราเอาตัวเนี้ยเข้าไปวาง
อืม อืม
แล้วมันก็จะเปลี่ยนเลยว่าเป็นคำภาษาอังกฤษว่าโตเกียว
อือหือ
ถ้าทำให้เราไม่หลงทางและสามารถทำให้เราไปถึงจุดหมายในต่างประเทศได้อย่างง่ายดาย
ครับผม แจ๋วมากเลยอันนี้มีดาวน์โหลดที่ไหนบ้างเนี่ย
เหมือน
มีได้ทั้ง iOS และ Android ครับ
โอ้โห เอาละครับก๊อฟบ้างครับมาตัวไหนเมื่อกี้แอปพลิเคชันดีๆไปแล้ว
ผมเชื่อว่าเวลาพี่โป้เบื่อเบื่อหน้าใครเนี่ยอยากจะระบายอยากจะยิงใช่ไหม
นะ ฮะ ก็เอาสีมาระบายดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยาก <laughs> จะยิงอยากจะ action เนี่ย
ครับ
เราผมมีเกมชื่อ Final Fury Pro
อือหือ
เป็นเกมแนว action
อืม
เดินไล่ยิงสัตว์ประหลาด
โอ้โหนี่น่ากลัวมากเนี่ยอ๋อแต่ว่าถ้าเราเป็นน่า
อ่า อ่า
สนใจมากเลย
ง่ายมากคือเดินแล้วขยับ
ครับผม
แล้วก็ยิงเรื่อยๆเลยมันจะ auto ยิงให้
อ๋อเหรอฮะ
สัตว์ประหลาดออกมารุมเรา
ครับผม
เรามีหน้าที่เดินอย่างเดียว
แล้วก็ อย่างเดียวมีเสน่ห์ของมันก็คือ
มีหน้าที่เดินอย่างเดียว เลือกปืนได้
เลือกปืนได้
โอ้โหนะครับ
และการใช้งานก็ง่ายเล่นง่ายๆ
เล่นง่าย
นะครับทักษะก็คือความไว
ๆอืม
ต้องดูทักษะในการรวดเร็วนะเนี่ย
ครับผม
ก็ถ้าเกิดจะให้ใครเล่นเนี่ยก็จะฝึกสมาธิด้วยนะครับ
ใช่
อืม
โอเค
ทางของพี่มันดีกว่า
ของผมก็เมื่อกี้เป็นเกมผมก็ยังตามด้วยเกมอยู่นะครับแต่เป็นเกมสำหรับเด็กๆหน่อยรู้จักเลโก้ไหม
ฮะ ครับ รู้จักครับเด็กๆก็เล่น
บ้านเขาอยู่ไหนฮะเลโก้
โอ้โห
วันนี้เลโก้ออกแอปพลิเคชันมานะครับสำหรับเด็กอายุ
ครับ
6-8 ปีชื่อว่า Lego Friend Art Maker นะ
ชื่อบอกแล้ว
ไม่มีตังค์ซื้อตัวต่อเลโก้หรือไม่มีอะไรไปโหลดแอปตัวนี้มามีทั้งการแต่งแต้มสีการทำนู่นทำนี่สำหรับเด็กอายุ 6-8 ปีอ่ะนี่ก็เป็น 3 แอปพลิเคชัน
ครับ
นะครับที่มาให้กับคุณผู้ฟังได้ไปดาวน์โหลดกันนะครับช่วงท้ายของรายการเช่นเดิม
ครับผม
นะครับมีอะไรมาแจกคุณผู้ฟังไหม
ก็มีครับเดี๋ยวเราไปดูติดตามในแฟนเพจ
ครับ ในแฟนเพจของเรานะครับคำถามนะกันนะครับง่ายๆเลยถามว่ามนุษย์ iPhone มาเขาแบก iPhone กี่เครื่อง
ทั้งหมดกี่เครื่อง
หนีเข้าไปที่ประเทศจีน
อ๋อ
จำนวนกี่เครื่องง่ายมากเลยไปดูในนู่นในหนึ่งตอนนี้เป็นข่าวดังมากนะต่อเข้ามาพิมพ์เข้ามานะครับเดี๋ยวมารับของรางวัลจากทางรายการเสียงจากสายลม
อืม
Special กันนะครับผมก็ต้องบอกว่าได้ครบทุกอารมณ์ตั้งแต่เรื่องของเทคโนโลยี thin client แล้วมีข่าวโซเชียลที่เรามาอัปเดตกันถึง
ฮะ
4-5 ข่าวด้วยกันนะครับครับสำหรับวันนี้ทีมงานเสียงจากสายลม Special ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันที่หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ